Gaga, ooh la la, what's your romance?
แฟนเพลงชาวไทยแทบจะอดใจรอคอนเสิร์ตใหญ่ The Born This Way Ball ของซุปเปอร์สตาร์ตัวแม่ Lady Gaga กันไม่ไหวแล้วเลยค่ะ ล่าสุดแท็กทีมกันมาโชว์สเต็ปแดนซ์กันใจกลางกรุงที่ลานพาร์คพารากอน เห็นแบบนี้แล้วก็ปลื้มใจแทน Lady Gaga จริงๆค่ะ รวมตัวมาร้องมาเต้นยังไม่เท่าไหร่ค่ะ บางคนแต่งตัวจัดเต็มก๊อปปี้เลดี้กาก้ามาอวดกันสุดฤทธิ์ชนิดไม่แคร์สื่อกันเลยทีเดียว และงานนี้ยังได้รู้ว่าเหล่าดาราศิลปินบ้านเรา ก็เป็นแฟนคลับเลดี้กาก้ากันหลายคนค่ะ อาทิเอื้องสาลินี แคทลียาอิงลิช และยาย่าหญิงก็ประกาศว่าวันคอนเสิร์ตจริงพวกเธอไม่พลาดไปร่วมสนุกกันอย่างแน่นอนค่ะ
คือถ้าในปีนี้เนี่ย plan ไว้ว่าอยากแต่งตัวแรงสักครั้งเนี่ยคอนเสิร์ตนี้แหละค่ะเป็นเวทีของท่านแล้ว คือท่านจะมีกุ้งมีอะไรอยู่บนหัว หรือว่าคุณจะแต่งตัวรัดริ้วหรือว่าจะอะไรยังไงเนี่ย ที่นี่มีให้คุณแล้ว คือถ้า plan ไว้ว่าวันเกิดฉันจะแต่งตัวสุดฤทธิ์เอาชุดนั้นน่ะมาใส่ที่นี่ หรือว่าถ้าคิดว่าโอ้ยปีนี้ฉันจะปาร์ตี้แบบสุดเหวี่ยงเชิญที่นี่ เพราะว่ามันเป็นที่เดียวแล้วเป็นครั้งเดียวในชีวิตคุณที่คุณจะได้สุดเหวี่ยงหญิงเชื่อว่าทุกคนจะเต็มที่แล้ววันนั้นเนี่ยหญิงก็จะจัดเต็มเหมือนกัน
เลดี้กาก้าฝากมาบอกว่าโชว์ที่เธอเตรียมมามอบความสนุกสนานให้กับแฟนๆชาวไทยนั้น เป็นโชว์ที่สุดยอดอลังการมากๆค่ะ อยากรู้ว่าจะมันขนาดไหนต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง 25 พฤษภาคมนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ